อ่านไหมครับ
ชีวี
นาที
นาที
ทออาทา
กออากา
สออีส
สี สีกาสี
จอไอใจ
จอไอใจ
จออีดี
กออีที
ใจดี
ใจดีสออีสีดออัมดำสีดำ
เก่งมากครับ
กออากา
ออีอีก่อน
ออีอีกออากาอีกา
เก่งมากครับเอาอีกหนึ่งรอบครับ
ชีวี
นออานา
นออานา กอเอาเกา
นออานา ทออีที
นาฬิกา
นาที
นาทีสีดำ
นาทีทาสี
ทาสี
ใจดี
เอาใจดีสีดำอีกา
เก่งมากครับ อ่า ต่อไประบายสีครับ น้องขวัญ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ดีใจหรือยังคะ
ไปแล้ว
แล้วใจดีหรือยังคะ
ไปแล้ว
โอเคค่ะ อยู่ในหมวดสระอีนะคะ
ต่อไปที่มีอะไร
อันนี้ก็คือ แม่ กออากาคำที่มีตัวสะกดทั้งหมดเลย เป็นตัวสะกดของแม่กออากา ให้ระบายสีนะคะ คำที่อยู่ในนี้ทุกตัวเลย
แล้วสีอะไร
ชอบสีไหนก็ระบายเลยนะลูกแล้วแต่ชอบ โอเค
สีสีอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ครับ สีอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกชอบเลย
ไป บอกนะ อาจารย์ ฮาจิจิ อาจารย์ ฮาจิจิอาจจะให้เบอร์เนี้ย
ชอบสีที่คุณแม่ซื้อมาให้ไหมลูก และแม่จะสอนสัญลักษณ์ของแต่ละสีนะว่าความหมายมันคืออะไรบ้างนะคะ
แม่เขาจะมาให้ สีหมดเลยเหรอ
เป็นสัญลักษณ์สีทั่วโลกนะคะ
แม่ไม่จะให้เรา ไม่จะให้เราเอาสีหมดเลยเหรอ
อันนี้พี่เขาทำกันบ้านลูกแล้วแต่พี่เขาชอบพี่เขาชอบสีอะไรก็ให้พี่เขาระบาย
แม่
แล้วแม่จะเฉลยความหมายสีของแต่ละสีที่ลูกระบายนะคะ
แม่จะให้เราฟัน แม่ แม่จะให้เราเอาสีหมดเลยเหรอ
เขาขวานคะอยู่นี่ มานี่ลูกลูกมันแบบมันหายมาที่แต่แม่เก็บไว้ให้เดี๋ยวหายโอเค เอาวางไว้ตรงนี้นะ และให้นำเอาแต่ละสีเป็นการเสี่ยงทายนะคะ เอามาลงในที่นี่ให้หมดแล้วแม่จะเฉลยว่ามันคืออะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้หนูทำนะคะถ้าหนูชอบอะไรแล้วหนูก็ระบายลงไปเลย ข้าวตังครับบ๊ายบายก่อนครับข้าวตังครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายกดไลค์ให้ด้วยนะ อ่ะหนูจะเจอที่หมดเลย
โอเคค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดี หนึ่ง